สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เราดูภาพใหญ่นะคะ เราพยากรณ์เป็นภาพองค์รวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าพลังงานไพ่ออกมาดีก็ขอให้รับไว้นะคะ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็อย่าไปใส่ใจนะคะ ทิ้งเอาไว้เลยนะคะ ฟังที่ไหนก็ทิ้งไว้ที่นั่นนะคะ รับแต่สิ่งดีๆกลับไปนะคะ เรามาดูไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนกันนะคะ โอ้ Queen of Pentacles Prince of Swords The Emperor The High The Hermit นะคะ เออ มีแต่ไพ่ใหญ่ๆ ไพ่ดีๆนะคะ Four of Hearts อืม โอเค Two of Hearts อ๋อ มีทั้งความน้อยเนื้อต่ำใจและมีทั้งความสุขปะปนกันไป คละเคล้ากันไปนะคะ หลายอารมณ์มากนะคะ ชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้อารมณ์ค่อนข้างสวิงนะคะ The Hierophant นะคะ ไพ่บอกว่าในชุดแรกชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ การเงินการงานอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้เป็น เอ่อ โอกาสหรือ เป็นช่วงที่คุณกำลังที่จะเก็บเกี่ยวผลงานหรือว่าแสดงออกในเรื่องของ เอ่อศักยภาพที่คุณมีอยู่นะคะ ประสิทธิภาพการทำงานของคุณ คุณภาพงานของคุณค่อนข้างที่จะออกมาใน ในเคิร์ฟที่สูงนะคะ ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงใน ในความสำเร็จ หรือถ้าเป็นงานที่มี เอ่อ ผู้บัญ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวหน้าหรือว่ามีเจ้านายอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะ พึงพอใจในงานที่คุณทำในผลงานที่คุณสร้างขึ้นมานะคะอยู่ในช่วงมิถุนายนนี้เป็นช่วงที่คุณ โชว์ออฟได้อย่างดีนะคะ โชว์ได้อย่างดีมากนะคะ ทำให้คุณ เอ่ ประสบความสำเร็จ ทำให้คุณได้ร่วมฉลอง ทำให้คุณปิติยินดีในเรื่องของความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องการเงินหรือการงาน ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภ อาจจะ แฮปปี้อะนะคะ แฮปปี้กับเรื่องการงาน แต่ในเรื่องของคนรักหรือในเรื่องของความรักก็อาจจะมี น้อยใจกันบ้างนะคะ แต่ในความน้อยใจคุณก็มีความสุขแหละ เพียงแค่คุณน้อยใจเท่านั้นเอง ไม่ ไม่ได้หมายความว่ามันเกิดปัญหาในความรัก แต่คุณอาจจะ อ่า สื่อสารกันน้อยลง หรือมีเวลาให้กันน้อยลงหน่อยแล้วคุยอาจจะพูดจากันน้อยลงอะนะคะ อาจจะไม่ได้โทรหากันไลน์หากันมากนัก แต่ยังรักกันดีอยู่นะคะ ยังรักกันดี ไม่มีมือที่สาม ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไร แค่คุณสองคนมีเวลาให้กันน้อย แล้วก็รู้สึกนอย นอยนิดหน่อย ไม่ได้แบบว่าสร้างปัญหาอะไรนะคะ King of Wands Prince of Wands ส่วนใหญ่ใน ในเดือนมิถุนายนเนี้ย ชาวราศี ชาวราศี เอ่อ พฤษภเนี่ย จะมุ่งเน้นในเรื่องของการหาเงิน การหา การสร้างผลงาน การทำให้เกิดความสำเร็จ อาจจะมีจุดมุ่งหมายใดมุ่งหมายหนึ่ง แต่ไพ่ความรักก็ไม่ยิ่งหย่อนกันมาเลยนะคะ ตามกันมาติดๆ Nine of Hearts ไพ่แห่งความสุขในการลงตัวในช่วง ช่วงต้นๆเดือนอาจจะ อาจจะห่างเหินกันบ้างในเรื่องของการงานที่บีบ บีบรัดตัวเองนะคะ อาจจะต้องรีบทำผลงานหรือว่า เอ่อ มีงานอะไรที่มันเร่งด่วนหรือต้องการ เวลามากๆนะคะ ก็จะห่างจากคนรักสักหน่อย แต่ว่าในช่วงจาก เอ่อ วันที่ สิบห้า ปรับ อะไรนะ กลางเดือนไปแล้วอะค่ะ ความรักของคุณค่อนข้างแฮปปี้นะคะ กลับมาแบบว่า เอ่อ กลับมาแบบว่าทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความสุขอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องการ การงานความรักของคุณค่อนข้างลงตัวนะคะ ใบสุดท้าย Queen of Swords คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญา ด้วยความเป็นตัวตนของคุณ คุณ ชาวราศีพฤษภในเดือน มิถุนายนนี้ค่อนข้างแรงในเรื่องของ Sixth Sense นะคะ ในเรื่องของ Sixth Sense ของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหมือนมีพระใน ในตัวเองเนี่ยค่อนข้างออกมา มีอิทธิพลในช่วงนี้ในการผลักดันคุณให้ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ คุณตั้งจิตอธิษฐาน คุณทำสมาธิและคุณพยายามคิดบวกนะคะ คิดในแง่บวกใช้กฎแรงดึงดูดเข้ามาช่วยนะคะ ไพ่ก็คือพลังงานอย่างหนึ่งเป็น energy อย่างหนึ่งที่ออกจากแรงอธิษฐานนะคะ ที่ออกจากแรงอธิษฐานจากตัวตนของ ผู้ที่พยากรณ์และผู้ที่รับฟังคำพยากรณ์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไพ่ออกมาดีเราเพิ่มพลังงานบวกนะคะ energy บวกเข้าไปเยอะๆนะคะ แล้วจะทำให้ความสำเร็จเนี่ยมันเติบโตแล้วก็พองตัวออกอย่างเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในใจของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ Sixth Sense ของคุณช่วงนี้มีอิทธิพลต่อคุณมากนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามที่จะมีสมาธิและมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ อย่า อย่าฟุ้งซ่านนะคะ อย่าเพิ่ง เอ่อ กระโดดลงไปเห็นว่าอะไรมัน มันเห็นผลมาก มันได้ผลดี มัน บางคนอาจจะ เอ่อ ทำงานที่มัน ออกจะเทาๆนิดนึงแล้วมันกำลังแบบเติบโตมันอะไร แต่ ขอเตือนไว้นิดนึงนะคะว่าอย่ากระโดดลงไปมากจนเกินไปนัก ยังอยู่กับตัวเองใช้สติให้มากๆนะคะ อย่างน้อยคุณควรที่จะยั้งขาไว้สักข้างหนึ่ง อย่าเพิ่งทุ่มลงหมดตัวนะคะ ถึงแม้คุณจะมีความสุขมากก็จริง แต่ว่าในความสุขของคุณอาจมีความผิดหวังเล็กๆอยู่บ้าง มันอาจจะไม่ยิ่งใหญ่อะไรนัก แต่ว่าคนเราอะนะคะ เมื่อเวลาที่ มันมีความสุขมากๆ มันถึงจุดที่ว่ามีความสุขจนเติมเต็มแล้วเนี่ย ความรักของคุณก็ถูกเติมเต็ม การเงินของคุณก็ถูกเติมเต็ม แต่มันมีขวากหนามบางสิ่งบางอย่างที่มันมาสะกิดใจคุณ ให้คุณรู้สึกว่า อืม คุณควรระมัดระวังนะ คุณควรที่จะ เอ่อ สุขได้ ยิ่งคุณความสุขมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเติมพลังงานบวกให้กับคุณมากเท่านั้น มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ในความสุขนั้นคุณจะต้องไม่ประมาท คุณจะต้องไม่ เอ่อ พลาดพลั้งกับความสุขนะคะ ความสุขมีมา คุณก็เก็บมันไว้ แต่อย่า เขาเรียกว่าหลงระเริงในความสุข หรือหลงระเริงกับรายได้ในช่วงนี้นะคะ ให้คุณเก็บความสุขนั้นไว้ให้นานที่สุดนะคะ แล้วก็ระมัดระวังที่จะ เอ่อ ทุ่มตัวเองลงไป ความสุขที่แม่หมอพูดถึงตรงเนี้ย อาจจะเป็นความสุขเกี่ยวกับ การเงินด้วยนะคะ การเงินด้วย เพราะความรักของคุณค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณเติมเต็มแล้วก็เป็นที่ เอ่อ เป็นที่แบบว่า อะไรอะ เขาเรียกว่าไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหาใดๆ นอกจากช่วงต้นๆเดือนที่คุณจะมีอารมณ์นอยกันบ้างนะคะ อาจจะน้อยอกน้อยใจ เพราะว่าไม่ได้พูดคุยกัน หรืออาจจะไม่ใช่น้อยใจ แต่เป็นอารมณ์คิดถึงนะคะ อารมณ์คิดถึง อารมณ์แบบว่า เออ เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงต้นๆเดือนนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วความรักของคุณค่อนข้างที่จะเพอร์เฟกต์มากนะคะ ดีมากใส่ใจซึ่งกันและกัน และมีความสุขเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันได้ แต่ที่จะเตือนก็คือในเรื่องของการลงทุน การเงิน การงาน เราประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันมีตัวที่ เขาเรียกว่าความผิดพลาดอะค่ะ หรือสิ่งที่เราเบาใจไปแล้วนะคะ สิ่งที่เราเบาใจไปแล้ว ไม่ได้คิดไม่ได้วิตก สิ่งนั้นอาจกลับมาทำให้คุณ เอ่อ ผิดหวังในบางเรื่อง หรือว่าถ้าใครที่ลงทุนแล้ว เอ่อ มันเสี่ยง อยู่ในภาวะเสี่ยงมาก ก็ควรที่จะ เอ่อ มีสมาธินะคะ ใช้สติใช้สมาธิมากๆในการที่จะลงเพิ่มหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในการลงทุน คือขยับเปอร์เซ็นต์เหรอ ลง ลงเงินเพิ่มมากขึ้น ทำเพิ่มมากขึ้น ขยายกิจการมากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ มันเป็นช่วงเดือนที่คุณได้เงินมามากก็จริงนะคะ คุณได้เงินมาเยอะก็จริง แต่มันยังเป็นช่วงที่คุณไม่ควรที่จะลงทุนมากในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ให้คุณยั้งยั้งเอาไว้หน่อยนะคะ ค่ะ ก็โอเคแหละ มันได้ดี เราก็ เราก็เก็บสะสมไว้ก่อนนะคะ แต่ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนใหญ่ๆ ลงทุนเพิ่มในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แต่คุณมีเซนส์ใน ในตัวคุณเอง คุณจะสามารถรู้ได้แหละว่าอะไรที่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ คุณสามารถที่จะ เอ่อ บอกกับตัวเองได้ว่า โอเค อันเนี้ยทำได้ อันเนี้ยทำไม่ได้นะคะ คุณก็ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเห็นหรือรู้สึกได้ก่อนที่จะทำ ที่ผ่านมาคุณก็เป็นแบบนี้ การประสบความสำเร็จของคุณไม่ได้ด้วยตัวคุณเองอย่างเดียว แต่มันเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเซนส์ของคุณ หรือพลังงานที่มันเป็นพลังงานบวกในจิตใจคุณ จิตใต้สำนึกคุณ บอกคุณอยู่เสมอ แล้วคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง คุณเลยประสบความสำเร็จในที่ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณเลย เอ่อ อาจจะประมาทไปนิดนึงในบางครั้งบางขณะนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังดึงตัวเองกลับมาได้นะคะ ยังดึงตัวเองกลับมาได้ และยังยืนอยู่ในจุดที่เป็นบวกนะคะ คุณ คุณควรใช้ความสามารถส่วนตัวตรงเนี้ยนะคะ สร้างตัวตน สร้างอนาคตของคุณแบบที่ เอ่อ มีความระมัดระวัง แต่ไม่ใช่ระแวงนะคะ ใช้ ใช้ความฉลาด ใช้จินตนาการนะคะ ใช้ความรู้ ใช้ประสบการณ์ต่างๆ ในการที่จะลงทุนเพิ่มหรือขยับขยายกิจการในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ คุณจะได้ไม่ผิดหวังในสิ่งที่คุณคิดและคุณสิ่งที่คุณจะลงทุนในภายภาคหน้านะคะ ถ้าคุณมีความมั่นใจ คุณวางแผนงานอยู่แล้วนะคะ และคุณก็มีสิ่งที่จะมารองรับและเตรียมแผนงานไว้แล้วว่าอะไรที่คุณควรทำ อะไรที่คุณไม่ควรทำ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างราบรื่นนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนฉลาดนะคะ ฉลาดที่จะลงมือทำ ฉลาดที่จะวางแผนนะคะ บวกกับความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่แล้ว คุณเลยประสบความสำเร็จได้ง่ายนะ ได้ง่าย หรือบางท่านอาจจะยังไม่ไป เอ่อ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นัก แต่อาจจะกำลังที่จะเริ่ม เริ่มที่จะอยู่ในแดนบวกนะคะ อยู่ในแดนบวก ถ้าท่านใดที่มันก็มีได้สองพลังงานนะคะ สอง เอ่อ คือกำลังเริ่มกับเริ่มมาก่อนแล้ว แล้วก็เห็นความสำเร็จแล้ว กับท่านที่เริ่มช้า อ่า ก็กำลังที่จะเริ่มเห็นผล แล้วก็เริ่มประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีสองสเต็ปนะคะ คือสำเร็จไปแล้วกับกำลังเริ่มที่จะสำเร็จ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ในเรื่องของการงานเนี่ย ใช้สติ ใช้สตินะคะ ใช้สติปัญญา ใช้ความรอบคอบนะคะ ในการทำงานในช่วงปลายปลายเดือนนะ สักวันที่ ยี่สิบ กว่าไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะต้องทำอะไรที่มีความเสี่ยงมาก ก็ยั้งคิดสักนิดนึงแล้วคุณจะไม่ผิดพลาดนะคะ ในการที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะ อ่า ก็ขอย้ำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็มีความสุขมากนะคะ มีความสุขแล้วก็ยินดีปรีดาในเรื่องของความรัก เป็นถ้าเป็นครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ให้พลังแรงใจกันได้ดีนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นความรักที่เกิดใหม่ ความรักที่เพิ่งจะเริ่มรู้จักกัน เริ่มลงตัวกัน ก็อาจจะมีง้องอนกันบ้าง อาจจะมี เอ่อ เอ่อ น้อยอกน้อยใจกันบ้าง แต่คุณก็รักกันนะคะ แล้วก็ให้โอกาสที่จะ เอ่อ แสดงความเป็นตัวตนของซึ่งกันและกัน ยอมรับความเป็นตัวตนซึ่งกันและกันขึ้นมาอีกในสเต็ปหนึ่งนะคะ ซึ่งความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างที่จะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปในเรื่องของความผูกพันที่ดีขึ้นนะคะ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การแลกเปลี่ยน เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าความแลกเปลี่ยนความเป็นตัวตนค่ะ การยอมรับ ยอมรับซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ เห็น เห็น เอ่อ ช่องโหว่ หรือว่าเห็นพฤติกรรมของกันและกันมากขึ้น แต่ก็มีการยอมรับกันและกันมากขึ้นด้วยเช่นกัน เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะคะ ของความสัมพันธ์ที่ ที่ดีนะคะ ของความสัมพันธ์ที่ดียอมรับซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันได้ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภประสบกับความสุขความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและความรัก ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ